เชื้อหวัดนะครับโคโรนาไวรัสหรือแม้แต่มะเร็งหรือภูมิแพ้เองเนี่ยภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็ช่วยได้ครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโคโรนาไวรัสหรือโควิดเนี่ยมันมีการกลายสายพันธุ์นะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแต่มันก็คือเป็นแค่ภูมิคุ้มกันเทียมมันสามารถกันเราได้จากบางสายพันธุ์เท่านั้นเองเพราะวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้มีการ adapt หรือเปลี่ยนแปลงตามสายพันธุ์ของไวรัสใหม่ๆนะครับที่ดีกว่าวัคซีนก็คือภูมิคุ้มกันแท้ที่เกิดจากตัวเราเองนะครับเราสามารถเสริมภูมิคุ้มกันของตัวเราได้ด้วยการหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่เครียดนะครับแล้วก็อาหารเสริมบางตัวก็สามารถช่วยได้ครับ ภูมิคุ้มกันเนี่ยเปรียบเสมือนทหารนะครับที่คอยปกป้องอาณาจักรอาณาจักรก็เปรียบเสมือนร่างกายเรานะครับ ดังนั้นการที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดไวรัสไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัดนะครับโคโรนาไวรัสหรือแม้แต่มะเร็งหรือภูมิแพ้เองเนี่ยภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็ช่วยได้ครับ